ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับเราสองคนอีกแล้วหมิวปอน FAW Thailand ค่ะ วันนี้นะคะหมิวจะพาทุกคนนะคะ ไปชมรถ หก ล้อคาโก้ สองร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวยาวพิเศษค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นรถ หก ล้อ เครื่องยนต์ดีเซล ยี่สิบสี่ วาล์ว common rail พร้อมเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะคะ มาพร้อมกับถังน้ำมันนะคะ ขนาดบรรจุที่ สี่ร้อย ลิตรนะคะ ค่ะ ยางของเรานะคะใช้ยาง สิบเอ็ด อาร์ ยี่สิบสองจุดห้า ค่ะ พร้อมกับโช้คสปริงและแหนบ สาม ชั้น เสริมความแข็งแรงซับแรงกันกระแทกได้ดี ให้ความนุ่มนวลในการขับขี่ และมีแหนบหลังรับน้ำหนัก สี่ ชั้น ตัวช่วย สาม ชั้น ช่วยในการแบกน้ำหนักค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านในของภายในหัวเก๋งกันเลยนะคะ ค่ะนี่นะคะก็เป็นด้านในของภายในหัวเก๋งของเรานะคะ ทางนี้ก็จะเป็นพวงมาลัย power มาพร้อมกับแผงหน้าปัดดิจิตอลแผงสวิตช์ต่างๆ และวิทยุเครื่องเสียงที่สามารถฟังเพลงและเสียบได้ทั้ง ยู เอส บี และที่นั่งคนขับเป็นแบบถุงลมที่จะทำให้คนขับรู้สึกสบายตลอดการขับขี่ค่ะ หกล้อ สองร้อยหกสิบ ดีเซลของเราตัวนี้นะคะ เหมาะสำหรับการขนส่งไม่ว่าจะเป็นการทำตู้ทึบ หรือจะเป็นการติดเครนก็สามารถทำได้ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะหมิวก็ขอตัวลาไปก่อนครั้งหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube FAW ของเรานะคะ หรือแอดไลน์หมิวมาได้เลยค่ะ ถ้าวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย